สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบหก ที่ข้าพเจ้านางชาวพม่าขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริณมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคเนหิทรามาโนธานีปรมิหิเจทิสติยวชมังหังพุทธังธรรมังสังฆังสรณังคโตปุเชเมรัตนะตยังธรรมังจารามิสุทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจุเรสตาคันตุเทวตาสัตมังวิราสันตุตโตสมโภคทางสเคกาเมจรุเปสิริติขารัตเตตระลิเหมาเนเทเปตเทจะคเมตโลนาคาเน เคหะทุเคหะวัตุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลาถารวิสเมยขะคันธพนาคาตินตาตติเกยังมุลิวรวัจนังทะโทเมสุนัตโตธรรมสวนกโลยมทันตาธรรมสวนกโลยมทันตาธรรมสวนกโลยมทันตา บทสวดปุพพภาคณมการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังวรังเตนะสัจจวิเชนะสัตเวโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังสรณังวรังเตนะสัจจวิเชนะสัตเวโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรังเตนะสัจจวิเชนะสัตเวโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนเมรัตนพุตตะสรีระเจตังธัมมังนเมรัตนพุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนพุตตะสุสีลทิเทตังนเมติรัตนังนัตตนัตตยวหังธรรมาสโมสริตาวิทุวิเศษภูตังอโยญาณยุตตะโคนาโยคะวาสปะวัตตังอสุมิตยมหิปิตเทวายถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเลธรรมะสัมภเวนาโลเกกถาจิจจิเลจปตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุทัสถังโยหิปันทิตปันทิตะชะเนหิชีวิชัญญารูปังโนกัมหิเกหิจิกถันจุปาลพนียังเกสันจิตุถุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวะชนะตายะสวัส สุวิสุตัมปิสมุตปัสสตมนาสิสุทธาปัสสาทาฐานังปุญญาธิกานะมะสามุตตะมะปุณณภูมังทุขาพมุจจานมุขสารนังคตานังปูชาลหิสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปานิสายทังสมากิเลส มาลาโสธานาสิทธิยาจาสัตุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวานิยังปานิหิจาปิสารนังขมานิยเมวะตัสมาหิตังเตระตนังสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังชนะเนสุนะมัสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปะสนะจิตตาตถานุปาลิจริยาสทารตาจัปุญเยนะตถาสุกตะสุกเตนะสุขีภเวมุติเชนะตัสสะจะสถาปิสวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินัยยามหิปมาณบุโตโลกุตาลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสยะจายายะอยัมปิโหตุวัตถุจเยปริจิโตตุปะทาสาทากาโล นมกาลสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปะกโทสมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรตังสีสารมามีโลกัสสานาทัญจาวินายะกันจาเตเตสาเตเชยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจวินาสเวตุธรรมโมทโชโยวิยะตสะสัตุสเสสิโลกัสสาวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมะทารัสสะทาริสาทาวโหสติกโลสุชินโนธรรมังวรันตังสีสารมามีโมหปาทารังตุ อุปสันตาทาหังสเตสาเตเชยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจวินาสเวตุแต่ธรรมะเสนาสุขตานุเคยโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะตวคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสีสารมามีพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิทิงตันเตสาเตเชยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิฐานนะโมมหาสังฆสาวิ วิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาทารัสสะนัตตนัตตายสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตายสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจตุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพทานะโมกาลา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมตุตังเอกังสมิยังภควาตะเกสุวิหารติกปิลุสุสมิงมหาวเนมหาสาภิกขุสังเคนะสังติมาจามเตเหภิกขุสเตหิสเพเหวะละหันเตหิสสะหิจาโลกาทุโตเหเทวตายุพุเยนะสันติปฏิตาหุนติภวันตังทัสสนยาภิกขุสังฆจาอะระโคจตุนังสุทาวาตกายิกานังเทวนังเอตถะโหสิอยังโคภควาตะเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวเนมหาสาภิกขุสังเคนะสังติมาจามเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิสสะหิจาโลกาทุโตเหเทวตายุพุเยนะสันติปฏิตาหุนติภวันตังทัสสนยาภิกขุสังฆจายนุนามยังปิเยนะภควาเตนุปัสสังขเวยมาอุปัสสังขมิตวาภควโตสติเกปัจเจกคาถาปัสสยมาติ อรโคตาเทวตาสยทัพพีนาภพลวาปุริโตสมัจจิตวาพหังปัสสาเลยาปัสสาลิตวาพหังสมิทยาเอวาเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอตตะละหิตาภควโตปุระโตปะตุระหังสุอรโคตาเทวตาภวันตังอภิวัตเตวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังเทตาโคเอกาเทวตาภควโตสติเกมังคณังอาภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมคตาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายวะปะราชิตาสังคติอโคอปราเทวตาภวโตตติเกมังคณังอาภาสิตตาภิกขโวสัมมาทหังโสจิตังอัตโนอุชุกมะกังโสสารทิวันเนตานิฆาหเทวาอินทริยานิรคันติวนิตาติอโคอปราเทวตาภวโตตติเกมังคณังอาภาสิจเตวา คีลังจเตวาปริคังทัคีลังหาจามะเมชาเตจารติสุทาวิมาลาจขุวตาสุทุสุทันตาสุสุนาคติอโคอปราเทวตาภวโตตติเกมังคณังอาภาสิเยเคจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสติอปายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายนัง เทวกายังปริอุปเรสันติติอทวะภวะภิกขุมันเตเสยพุเยนาภิกขเวทัสสสุโลกทัตโตโสเทวตาสันติปริตาโหติตถาคตัง ทัสสนายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหตุอติตวัฏานังทัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวันตานังเอตปะละมายวาเทวตาสันติปริตาเหตุเสยทปีมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตวัฏานังทัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวันตานังเอตละเอตปะละมายวาเทวตาสันติปริตาภวิสันติเสยทปีมหังเอตละหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิทิตายสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสทุกังมนสิกโรธาปฏิสามิติเอวังปฏิติโคเตภิกขุภะโตปเจ้าสุสุงภะควายตทุโอจะกิโลกัมมนุกสามิยถาภูมาตถาเสตายเสตาคิริขภาลังสหิตตาสมาหิตาพุทุเสหาวาลสินหาลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมันมนัสาสุทาวิปัสสนาวินาเวลาพิโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัสเวตโตมันเตยทัสสาสวะเกสัสเนรเตเทวกายาภิยตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตปามะกรุงสุรพุทธศาสนานังเตสัมปตุโหยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกตตมัทคุงสาสังอัฏฐตตลึงสตังเอเกสาสานังอมนุสานาพัทสุงอเปเกนตมัทคุงสีสาสภาพุตาหุงตจัสพังพิญญายาวคิตวานาจักมาตโตมันเตยทัสสาสวะเกสัสเนรเต เทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตวหังคิตาอิสามิคิลาหิหนุปุปโสสตตสหัสสาวยะคะภุมากปิรวัฏวายทิมันโตชุติมันโตนาโตยะสเสโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนัง สสหสาหิมวตายคณะนาตวดิโนทิมันโตชุติมันโตนาโตยะสเสโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนังทาตาคิลาติสหัสสายคณะนาตวดิโนทิมันโตชุติมันโตนาโตยะสเสโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนังอิเจเตโสราสสหสายคณะนาตวดิโนทิมันโตชุติมันโตนาโตยะสเสโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนัง เวสาปิตาปจัสสตายคณะนัตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนาโตยสัสเสโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนัง กุมพิโลราชาไคโกเวปุรสานิเวสนังพิโยนังสตตสาสังยคณังปยุรูปาสติกุมพิโลราชาไคโกโตปาคาสมิติวนังปุริมัจจติสังราชาทัตตะโท ปัสสะสติคันธมานังทิปติมาราชยสัสสิโสตาปิตาสาภโวนัมมนามหาพลายทิปโตชุติมันโตนโตยสัสสิโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนังทักขินาจัตติสังราชาวิโรโหตปัสสะสติกุมภานานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตาปิตาสาภโวนัมมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยสัสสิโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนัง ปัจฉิมัญจติสังราชาวิรูปโคปัสสะสติคณาคณังทิติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภโวนัมมนามหาพลายทิปโตชุติมันโตนาโตยสัสสิโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนังอุตตรจัตติสังราชาวิเวโรตปัสสะสติยคณังทิติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตาสาภโวนัมมนามหาพลายทิปโตชุติปโตนาโตยสัสสิโนปัทมนาภิกขมุหุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตาลโททักขินนาวิรุณโคปชิเวนาวิรูปโคเวรุอัตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาสันทลมานาทั้งสุวรรณีกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะคูวจานิกาสถามายาคุเตถุเวเตถุวิภูจวิภโตตหะจันทโนคามะเสโทจักินุคันโถเนคันโถจปานาโทปะมโยจัเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจักขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปจตติโคเจวาติมพลุสุยวัจสายเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุพิวันธรรมนาภิกมุนังสมิติวนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสลา สหัตตชกากัมพาราจัตตลาอาคูปายคาสหายติพิยามุนาทัตตลทาจาคูนาคายสัสิโนเอลาวโนมหันนโคโสภาคสมิติวนัง เยนะคราเชสหสาหรติทิพาชิชาปะขิวสทาจักขุวิหาเวหายสาเตวนะมัจฉปตาจิตาสุปันนาติเตสานามังอภยตทานาคาราชานามาสิสุปันนโนเคมะมะกสิพุทโธสนะหาวิวจาหิอุปาวหยตานาคาสุปันนาตละนามะกังสุพุทธังชิตาวิชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวเสเต อิทิมโตยสัสเสโนคลคชาภาพิสมาอสุราทาเวทานเวคสาเวปัจจติสุจิติจะปะหะระโทนมุจีสหตตจะภลิปุตานังสเพเวโรจนามกาตันในหิตวาพลิงเสนังมหูพุทธมุปาคมุงสมะโยธานีพันธเตภิกุนังสมิติวนังอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาสมโบจะยะสัสสะหะหะเพตากรุณากายกาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถาคยาสเพนานัตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะสมาจตุเวยมาจันทสุปฏิสาเทวาจันทมคูปลคิทาสุยสุปฏิสาเทวาสุยมคูปลคิตานัขตานิปุลคิตวาคุมันทวราหกาวสุนังวัสวเสนโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสถาคยาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุนังสมิติวนัง อัฏฐคูหาสโพเทวาชลามขีสิกขาลิวาทิตกาจาโรชาจอุมาปุปนิพาสโนวรุณาสาธรรมาจาจุตาจาเนชกาตุเลยะ ตุเลยะรุจิระอคูอคูสาวเนสิโนทัสเสเตทัสถาคยาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามรุสามรุสุธมากิทาสุติกาคูโคมโนปทุสิกาอัฏฐคูหฤโยเทวะเยจาโลหิตาวาสิโนปะละคามหาปะละคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถาคยาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุนังสมิติวนังตุกากลุมหาลุนาอคูเวคณาสาสหอุทาสกายหาปมุขาอคูเทวาวิจักขณาตธามตาหาลคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยติสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถาคยาสเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะโตยสัสเสโนมัทมนาภิกมุนังสมิติวนังเคมิยาสุตายามากัตกาจยสัสสิโนสัพพิตกาลมะเสธาจตินามาจาสวานิมรตโนอาคูอัฏฐคูอปารณิมิตาทัสเสเตทัสถาคยาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะโตยสัสเสโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังตเทเตวเทวนิกายาสเพนานัตวันนิโนนมันวเยนะคันชุเยจันเยจติสาสหพุทธาชติมคิลาอุคันเตนะมนาสวังตะเคโมคทลังนาคังจันทวาสิตาเสตังสุภามาปรมโตจัตปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโลติโสจัโสภคสมิติวนังสหัสสะพมโลกนังมหาพมมาพิตินติอุปาปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสตถาอิสราคูปเจกาวสวัติโนเตสัญจมัจฉโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัมเพพิกเตเสเทเทเวสัพพมะเกมาลเสนาภิกามิ ปัสสะกนะสามัทิยังเอถาคณาถาพันธถาละเคนะพันธวุฒโวตมันตาปริวาเลถามาโวบุจิตถาโกเจนังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิปนินาตละมาหจจะตลังคตวานาเพระวังยถาภุสโกเมโคธนยโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวตินังกุโถอัสยังวเสตัญจะตพังอภิญญายาวคิตวานาจคุมาตโตมาตยิสถาสวเกสัสเนรติเทมาลเสนาพิตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตปะมะกลุงสุตวะพุทธศาสนาวีตะลาหิปกามุงเนสังลมัมปีชยงสเพวิชิตาสกามาพยาติจายะสติโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปฏิตานาจะเสวนาปูชาจะปุชเนียนางเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวโว เทสวาโสจะปุเพจักตาปุญญาตา อันตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังโพสัจจัญจะสิปัญจวินัย วินโยจะสุขิโตสุภาษิตาจยวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังโฆอนาคุลาจักรมตาเอตัมมังคลมุตตมังทานาจะธรรมจริยาจะยาตะกานาจะสังโฆอนะวัชชานิกมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปาพชปนาจะสัญญโมอปปมาโทจะธรรมเมโสเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจริวาโตจะสันตุถิจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวาจัสตาสัมมานานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมสักขชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญจาริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสาโลกาธรรมเมหิจิตังยสานกรรมติโอโสกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสาริกรวานาสัมพัทธามปาราชิตาสมัทธาโสนทิงขชันติตเตสังมังคลมุตตมันติบทสวดรัตนปริตยังกจิวิตังทวาหุลังวาสเคสุวายรัตนังปฏินังนโนสมังอติตถาคตนะทัมปิพุทเทรัตนังเนตังเตนะเจนะสวัสดิขนโต ขยาวรขังมตังปฏิตังยทัชคาเตยมณีสมาหิโตนะเตนะธรรมนะทัพพิกิจิทัมปีธรรมเมรัตนังเนตังเตนะเจนะสวัสดิขนโตยังพุทธเสโทปริวนายีเจสมาธิมานนันตะกรณีมาหูสมาธินาเตนะสมานุชติทัมปีธรรมเมรัตนังเนตังเตนะเจนะสวัสดิขนโต เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสะตาลิอตานิยุคานิหติเตทักเนยาทุกราสาสาวกาเตสุสินานิมหาพลานิทัมปีสังเครัตนังเนตังเตนะเจนะสวัสดิขนตุ เยสุปยุตตามนัสสาธรรมินานิกาปิโนโคตมะตาสานัมปิเตมติมาตัมมะตาวไคหารัฐวุฒานุติมัชฌมนาธรรมปิสังเครัตนังมณิตังเตนะเจนะสวัสดิขนตุขีนางปุรานังนวังนันถิสัพพวังวเรตาตเกพอสมิงเตขีลพิชานุหิสันทานุติทีลายาชายัมติยัมปฏิโปธรรมปิสังเครัตนังมณิตังเตนะเจนะสวัสดิขนตุบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตะทันตสะโปสสานิจังสัญญาตจาริโนเทวเทวนคณโพนมาโลสหพมุนาชิตังปัจชิตังกายลาตถารูปสาชันตุโนบทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตาพิทังเตนังภวตาชนะตาปัสสตาลหตาสัมมาสุเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนมาปรมะปาลายมาติกิลายมาปิตากะสัมมาเทเนนมาตกะเหตุมานยคะเหนมาอาการะปริวิตะเกนมาทิฏฐินิชานขันติยามาพัมพรูปตายมา สัมมโนโนคโลยถาตุเมเหอันตนาวาชเนยไทเมธรรมากุศลายเมธรรมาสวัชชัยเมธรรมาวิยูคาลหิตายเมธรรมาสมตตาธรรมทินาหิตายาสุขายาสวัตติอัฏฐตุเมเหปัจฉาเหยยถายถาพันตุมเหอันตนาวาชเนยไทเมธรรมากุศลายเมธรรมานวชัยเมธรรมาวิญญูปะสทายเมธรรมาสมตตาสมทินาหิตายาสุขายาสวัตติอัฏฐตุมเหตุเมเหปัจฉะสัมปัชชะอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาธาเตบทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตมปะมายุงชลุปานิตัสสะตันตตินตติตานาเอตังพยพยังมรเนเปขามโนปุญญานิกยลาถาสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตมปะมายังชลุปานิตัสสะตันติตานาเอตังพยพยังมรเนเปขามโนโกรกามิสังปัจเหนติเปโคโยทกายนาสังยโมวาจายาอุทาเจตสา ตังทัสสะเปตัสสะสุขายโหนติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธโมหเวรคติธรรมจาริงธโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสายสังโสธเมสุจินเหนะสุขติงกัญจติธรรมจารีตเพสังขาราอนิจจติปัญญายะยถาปัญญายาปัสสติทานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยาตเพสังขาราทุขติยถาปัญญายาปัสสติทานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยาตเพธรรมานัตตติยถาปัญญายาปัสสติทานิพินติทุเขสัมมโควิสุทธิยาบทสวดอปันนกชาดกอปันนกถานาเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตตัญญายาเมทาวีตังคันเหยปนกังพหุงเวสารนังยันติปภาตานิวนานิจารามลุขเจตยานิมนุสาพยตัชิตาเนตังโคสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคมาสมุขาพมุจติ โยจับพุทธจักธรรมัญจาสังฆจักสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสิทุขังทุกขสมุปปทังทุกขสัอติกมังอริยัญจะทังกิการทุขุปะสัมมาคามินังเอตังโคสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคมาสมุขาพมุจติบทสวดพระเทกรัตตคาถา อาติตังนานวาขเมยะนปฏิกเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปัญจจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงินไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนามัจจุมนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนของมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงโหรตามตันทิตังตังเวพเทกะละโตติสันโตอจิกเตมุนีเตพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเถิด บทสวดเทวตาปุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีพระคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง ในเบียดเบียนกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้ว ก็สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและคนพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งที่สร้างขึ้นที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอบุญผลนี้จงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยสารสมบัติ บริวารสมบัติ ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ